อ่าสวัสดีครับ <laughs> สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ <laughs> ที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับการของเครื่องซักผ้าโตชิบาครับ ขึ้น E L นะครับ <laughs> อ่าถามมาว่าอ๋อผม <coughs> ปั้มมาตั้งหลายวันแล้วครับ สามสี่วันแล้วครับ เอายังไงก็ไม่ออก อันโน้นก็เปลี่ยน อันนี้ก็เปลี่ยน pressure ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปสปาสเปด <laughs> เปลี่ยนไปหลายที่หลายทางหลายอันนะครับ <laughs> ก็ยังไม่ดีขึ้น มันขึ้น E L ตลอดนะครับ <coughs> อันนี้ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่า อ่าไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมือใหม่หรือว่าพี่น้องมือเก่านะครับ <laughs> ถ้าขึ้น E L นะครับ <coughs> มันฟ้องว่า บอร์ดเสีย <laughs> บอร์ดมันเสียครับ <coughs> บอร์ดมันเสียความจริงแล้วนะครับ มันไม่ได้เสียทั้งหมดนะครับ แต่มันรวมความว่าบอร์ดเสีย <coughs> จริงๆแล้ว มันเป็นโมดูลในบอร์ดของมันเสียนะครับ <laughs> แต่ถ้าเรามีความชำนาญเราก็สามารถเปลี่ยนโมดูลมันได้ <coughs> แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ อ่าถ้าไม่มีความชำนาญหรือว่าไม่เคยทำนะครับ จะเปลี่ยนไม่ได้ เนื่องจากว่า <coughs> เราจะบัดกรีขามันไม่สนิท <coughs> มันก็จะออกอาการเดิมนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นอาการของ E L อ่าของเครื่องซักผ้าโตชิบะ <coughs> มาจากโมดูลในบอร์ดมันเสีย เพราะฉะนั้นมีอย่างเดียวให้คนที่เขาเก่งไปซ่อม หรือว่าเปลี่ยนบอร์ดนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปทำนะครับ บอร์ดมันเสียครับ <laughs>